สวัสดีครับ จากครั้งที่แล้วนะครับ เราได้พูดกันถึงเรื่องแบบจำลองของการสื่อสารนะครับว่าประกอบไปด้วย เอส เอ็ม ซี อาร์ ซึ่งตัว S หรือ Sender นั้นหมายถึงผู้ส่งสาร ตัว M หรือ Message นะครับหมายถึงตัวสาร หรือประเด็นสารต่างๆ ตัว C ก็คือ Channel หรือช่องทางของการสื่อสาร และตัว R นะครับก็คือ Receiver หรือผู้รับสาร อย่างไรก็ตามนะครับ กระบวนการสื่อสารนั้นจะครบองค์ประกอบและมีความสมบูรณ์ยิ่งขึ้นนะฮะถ้าหากว่ามี feedback หรือผลป้อนกลับนะครับจากผู้รับสารมายังผู้ส่งสารนะครับ ซึ่งก็จะทำให้การสื่อสารนั้นครบวงจร และก็ประสบความสำเร็จนะครับ แล้วก็ที่สำคัญนะครับก็คือทั้งผู้ส่งสารและผู้รับสารนั้น จะเป็นการตรวจสอบว่าการสื่อสารนั้นวัตถุประสงค์บรรลุวัตถุประสงค์ตรงกันหรือเปล่านะครับ อย่างไรก็ตามนะครับในการสื่อสารนั้นจะมีการแบ่งประเภทที่ย่อยๆออกมาได้หลายประเภทนะครับ ซึ่งในที่นี้จะขอแบ่งเป็น ห้า ประเภทนะครับ ซึ่งอันแรกเลยก็คือการสื่อสารในตนเองนะครับ ในประเภทที่สองนั้นนั้นนะครับก็คือจะขยายวงออกมาอีกนิดนึงนะครับ นอกจากการสื่อสารในตัวเองแล้วยังเป็นการสื่อสารระหว่างบุคคล ถัดมานะครับก็จะขยายวงกว้างเพิ่มขึ้นมานะครับ นั่นก็คือการสื่อสารสาธารณะนะครับ แล้วก็เป็นการสื่อสารภายในองค์กร และสุดท้ายนะครับก็เป็นการสื่อสารในวงกว้างที่มากที่สุดนะครับ นั่นก็คือการสื่อสารสื่อมวลชนนะครับสำหรับในครั้งนี้นะครับ ผมจะขออนุญาตนะครับ กล่าวถึงเรื่องของการสื่อสารภายในบุคคลหรือภายในตนเองนะครับ หรือเป็นการสื่อสารที่ซึ่งเป็นการสื่อสารที่บุคคลคิดนะครับ ตัดสินใจนะครับ หรือวิเคราะห์ปัญหาต่างๆนะครับ และมีการสื่อสารจากความคิดของตนเองนะครับ ผ่านการกระทำนะครับ หรือพฤติกรรมของตนเองออกมานะครับ ก็จะทำให้คนอื่นเห็นว่าตนเองนั้นคิดอย่างไร มีความรู้สึกนึกคิดอย่างไรนะครับ อย่างไรก็ตามนะครับ ในเรื่องของการสื่อสารภายในตนเองนั้นนะครับ เป็นเรื่องของแนวคิดที่เกิดจากเรื่องของการสร้างเป็นพื้นฐานนะครับสำหรับการที่จะทำการสื่อสารกับผู้อื่นต่อไปนะครับ ซึ่งในการสื่อสารภายในตนเองนั้นนะครับถ้าหากว่าดูในแผนภาพนะครับ เราพบว่าการสื่อสารภายในตนเองนั้นเป็นจุดเริ่มต้นที่สำคัญของการสื่อสารนะครับ ในการสื่อสารด้วยตนเองนั้นนะครับ ถ้าหากว่าดูดีๆแล้วนะครับ จะเป็นเรื่องของการสร้างความเข้าใจในตัวเอง ให้เป็นการรับรู้ว่าตนเองนั้นเป็นใครนะครับ และมีความเกี่ยวข้องกับสัมพันธ์กับผู้อื่นอย่างไรนะครับ หรือซึ่งเรียกแนวคิดนี้ว่าเป็นแนวคิดเกี่ยวกับตนเองหรือ self concept นะครับ นอกจากนั้นนะครับในการสื่อสารภายในตนเองนะครับ ยังเป็นปัจจัยที่ส่งผลต่อพฤติกรรมการสื่อสาร และที่สำคัญนะครับก็เป็นการแสดงบุคลิกภาพนะครับ ที่ตัวเรานะครับจะแสดงออกมาในการสื่อสารกับผู้อื่นอย่างเหมาะสมต่อไปนะครับ จะขออนุญาตยกตัวอย่างนะครับในเรื่องของการสื่อสารภายในบุคคลนะครับ อย่างเช่น ตื่นเช้าขึ้นมานะครับ เราก็จะเริ่มคิดนะครับว่าวันนี้เรามีกิจกรรมหรือภารกิจอะไรนะครับ อันนี้เป็นการสื่อสารกับตัวเอง เป็นการพูดคุยภายในตนเองนะครับ ซึ่งจะทำให้เราดำเนินกิจกรรมต่อไปนั้นได้อย่างมีประสิทธิภาพนะครับ หรืออีกตัวอย่างหนึ่งนะครับที่เห็นได้ชัดเจนนะครับ อย่างเช่น การบนบานศาลกล่าวนะครับ ซึ่งเราไม่เชื่อนะครับว่ามันจะเป็นการสื่อสารภายในตนเอง แต่คนส่วนใหญ่นะครับเข้าใจว่านั่นเป็นการสื่อสารกับสิ่งศักดิ์สิทธิ์หรือสิ่งที่เราไปบนบานศาลกล่าวนะครับ แต่แท้ที่จริงแล้วนะครับ เวลาเราอธิษฐานหรือบนบานศาลกล่าวกับสิ่งศักดิ์สิทธิ์นั้นนะครับ เราก็จะบอกว่าถ้าหากว่าบรรลุความสำเร็จหรือบรรลุเป้าหมายของเรานะครับ เราก็จะทำการ แก้บนหรือทำอะไรก็ตามนะครับ ซึ่งอันนั้นเป็นการบอกตัวเองนะครับว่าเมื่อบรรลุเป้าหมายแล้วเราจะทำอะไรนะครับ ซึ่งในการสื่อสารในตนเองนั้นนะครับ เป็นกระบวนการภายในตนเองทั้งหมดเลยนะครับ ที่จะทำให้คนนะครับเห็นว่าตนเองนั้นมีความคิดมีแนวคิดมีจินตนาการนะครับ หรือจะสะท้อนออกมาเป็นพฤติกรรมได้อย่างไรนะครับ ซึ่ง ในการสื่อสารภายในตนเองนะครับ ถือว่าเป็นจุดเริ่มต้นที่สำคัญของการสื่อสารนะครับ ดังนั้นนะครับถ้าหากว่าจุดเริ่มต้นที่ดีนี้นะครับ ในการสื่อสารนี้นะครับ ก็คือเรื่องของการคิดบวกนะครับ ถ้าหากว่าเราเริ่มต้นจากการคิดบวกในชีวิตประจำวัน หรือฝึกคิดบวกให้เป็นกิจนิสัยนะครับ ก็จะสะท้อนไปที่เรื่องของการส่งผลต่อเรื่องของการสะท้อนออกมาในเรื่องของการพูด การแสดงออกหรือพฤติกรรมนะครับ ซึ่งการพูดหรือการแสดงออกหรือพฤติกรรมนั้นก็จะไปเกี่ยวพันไปให้คนอื่นเห็นหรือรับรู้ตัวเราว่าเราเป็นคนอย่างไรนะครับ ซึ่งตรงนี้นะครับก็จะทำหากว่านำไปใช้ในการทำงานนะครับ ก็จะพบว่าการทำงานนั้นก็จะบรรลุเป้าหมายหรือประสบความสำเร็จ สามารถทำงานร่วมกับคนอื่น ได้ดีมากกว่าการคิดลบนะครับ ซึ่งถ้าหากว่าเราคิดลบหรือคิดนกาทีฟนั้นเองนะครับ ก็จะทำให้เราไม่สามารถสื่อสารหรือทำงานร่วมกับคนอื่นได้อย่างมีประสิทธิภาพนะครับ ทั้งหมดนี้นะครับก็คือเรื่องของแนวคิดของการสื่อสารภายในตนเอง ซึ่งถือว่าเป็นจุดเริ่มต้นที่สำคัญของกระบวนการสื่อสารทีเดียวครับ